พี่น้องที่รัก เป็นเพราะเราไม่สนิทใจกับพระ คิดเป็นอื่นกับพระ ไม่เข้าใจความปรารถนาดีของพระ ที่สอนให้เรา ภูมิใจในตนเองที่ได้เป็นลูกพระ และ รู้จักชื่นชมกันและกัน พยายามรักคนอื่นเหมือนที่เรา รักและภูมิใจในตนเอง แค่นั้นก็พอแล้ว อย่าไปดิ้นรนอยากได้อะไรอย่างอื่นตามกิเลส ที่หวังให้ตัวเองสำคัญด้วยความสำเร็จ ข้าวของภายนอกใดๆ จนกระทั่ง ไม่พึงพอใจสิ่งที่พระให้ และไม่ยอมรับผลกรรมความผิด ที่ตัวทำ ทั้งยังไปคิดไม่ดีเบียดเบียนเพื่อนพี่น้องเขาอีกด้วย ผลที่ตามมา จึงมีแต่ความทุกข์ยากวุ่นวายกังวลใจสารพัด แล้วเราก็ไปคิดว่าเป็นเพราะ พระลงโทษ ทั้งที่จริงๆแล้วมาจากตัวเอง ทำตัวเองทั้งนั้นเลย ตัว ไม่อยากจะอยู่ในความดูแลของพระ แล้วไปดิ้นรนจัดการอะไรตามน้ำใจตนเอง ผลมันถึงได้ออกมาเป็นเรื่องวุ่นวุ่นในชีวิตคน เพราะต่างคน ต่างก็สร้างปัญหาให้กันไปมา แต่ครั้นพอ เมื่อเราสู้อุตส่าห์ กัดฟันอดทนยอมรับให้ได้ ว่าปัญหาทุกอย่างในชีวิตเรานั้นเป็นเพราะเราไม่สนิทใจกับพระเหมือนเก่าเอง ใจเราออกห่างจากพระ ซึ่งเป็นเหมือนสวนเอเดน เป็นสวรรค์ ที่พระจะทรงคุ้มครองดูแลเราให้ปลอดภัย แม้อาจจะมีปัญหาใดที่เกิดจากการเผลอทำผิดไปบ้าง แต่ถ้าใจเรายังสนิทอยู่กับพระเสียอย่างเดียว ละความกังวลของเรานั้นเสีย ถึงแม้ชีวิตเราจะยังคงมีปัญหาต่อมาเพราะบาปกำเนิดเดิมที่เราทำไว้ พร้อมกับปัญหาใหม่ ที่เรามาทำเพิ่มในชีวิตนี้อีก แต่เรา ก็จะมีพร ช่วยให้ปัญหาทั้งหมด คลี่คลายลงไปได้ หากเราเต็มใจรับปัญหานั้น ด้วยความคิดว่า ชีวิต ต้องมีปัญหา ทั้งนี้เพราะเป็นเราเองที่ทำไม่ดี ทิ้งพระมาก่อน เราเนี่ยได้เคยปล่อยใจให้ห่างเหินจากพระ มาก่อนเอง เราไม่สนิทใจกับพระเอง และยังมาทำเพิ่มหลังจากนั้นอีกมากมาย เราขอโทษในความผิด ทั้งเก่า และใหม่ พร้อมทั้งเต็มใจจะชดใช้โทษของเรานั้นทุกประการ ด้วยการอดทนในความทุกข์ยากนั้น ร่วมกับพระเยซูเจ้า จากเดิมที่ตาของโตบิทผู้พ่อที่เคยบอดไป ตาของเราที่เคยบอดไป ใจของเราที่เคยบอดไป เพราะไปตีโพยตีพาย จะเอาแต่ความคิดตน คิดว่าตัวเอง เป็นคนดีมากมายแล้ว แต่ยังแฝงไว้ด้วยความคิดที่จะเป็นคนดี เพื่อให้ตัวเองดูดี เพราะดูได้จากพอนก ขี้ใส่ตาทำให้บอด มองไม่เห็น ชีวิตมีความทุกข์ กลับไม่เต็มใจยอมรับความทุกข์ที่ต้องตาบอดนั้น ใจเราจึงหลงไปคิดว่าทำดีแล้ว ชีวิตทำดีมาหมดทุกอย่างแล้วทำไมยังต้องมาลำบากอย่างนี้อีก เขาทำดีเพื่อหวังว่าจะต้องได้รับผลดีเป็นการตอบแทน เขาไม่สามารถทำดีเปล่าๆโดยไม่กังวลหรือหวังอะไรได้ เขาไม่มีความสนิทใจว่าตัวยังอยู่กับพระเสมอ แม้ชีวิตอาจจะผกผันลำบากตาบอดก็ตาม ไม่เต็มใจยอมรับผลของมัน คิดว่าชีวิตจะต้องมีดี ไม่ไว้ใจว่าอยู่กับพระ ถึงมันจะลำบากเดี๋ยวมันก็จะดีได้ ไม่ไว้ใจ เขาตกใจในความทุกข์จนลืม ที่จะเชื่อมั่นในพระ ลืมที่จะยอมรับว่าความทุกข์นั้นเป็นเพราะความผิดอะไรสักอย่างที่มาจากตัวเขาเอง ไม่ใช่มาจากขี้นกไร้สาระ ขี้นกไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากความหลงไปในตัวเองโดยไม่ทันระวัง ซึ่งเกิดขึ้นในใจของเขาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เขาไปเด็ดผลแอปเปิลกินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เขาไปฟังผีปีศาจที่บอกให้มีตัวเองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เขาเหมือน ห่างพระไปโดยไม่รู้ตัว พอลืมความเป็นจริงไปอย่างนี้เขาจึงออกห่างจากพระ และเข้ามาอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่ขอรับความช่วยเหลือจากพระอีกต่อไป ไม่ใช่ว่าพระไม่อยากจะให้ความช่วยเหลือเขาเหมือนเดิม ไม่ใช่เลย ฉะนั้นชีวิตเขาจึงยิ่งทุกข์ขึ้นไปเรื่อยๆ เจอเรื่องอะไรมากระทบหน่อยก็ทุกข์ได้ง่ายๆ เพราะไม่มีพรของพระช่วยให้อดทนได้ ไม่มีสติปัญญาอ่อนแอไปหมดทุกเรื่องทุกอย่าง มาบัดนี้ เขาสามารถคิดได้ มาบัดนี้ถ้าเรา รู้จักคิดรู้จักกลับใจเราสามารถคิดได้ เขาก็ยินดียอมรับความทุกข์เพราะเป็นความผิดของตัวเขาเอง ยินดียอมรับ แล้วไว้ใจที่จะอยู่กับพระเป็นเจ้า แม้จะอยู่ในโลกที่มีความยุ่งยากแต่ไว้ใจว่าตัวเองอยู่กับพระเป็นเจ้า ไม่ปล่อยใจมีความคิดว่าพระไม่รัก ทุกครั้งที่สวดทุกครั้งไปวัด คิดอยู่เสมอเปลี่ยนใหม่ไม่ไปกังวล เปลี่ยนเป็นความมั่นอกมั่นใจว่าตัวเองอยู่กับพระ ไม่มีความคิดว่าพระไม่รัก ไม่ต้องไปสวดขอให้พ้นทุกข์ ยอมรับมันด้วยใจยินดี และเชื่อมั่นว่าพระรักเรา เราอยู่กับพระ พระจะดูแลเรา ไม่ต้องไปกังวลว่าพระไม่ดูแลเขาอีกต่อไป เขากลับไปสนิทใจ ว่าเขายังคงเป็นลูกที่พระรักมากที่สุด ทุกครั้งที่เราสวดให้เราเปลี่ยนความรู้สึกกังวลเป็นความรู้สึกที่มีความสุขแบบนี้นะพี่น้อง เชื่อมั่นว่าพระรักพี่น้องมากที่สุดรักอย่างไม่มีวันเสื่อมคลายเลย เพียงเท่านั้นเอง ตาของโตบิท ก็หายบอด สามารถมองเห็นลูกชายของตัวได้ คืออะไร คือมองเห็นลูกชายรอดกลับมาจากการเดินทางที่ไม่ปลอดภัย ถือเป็นการมองเห็นความสุขในความทุกข์ สามารถ มองเห็นว่าถึงจะไปมีปัญหาแต่พระจะดูแลให้ลูก ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถึงชีวิตจะลำบากแต่ลูก จะอยู่ในความดูแลของพระเนี่ยการเห็นลูกชายรอดกลับมาหมายความว่า ลูกเชื่อมั่นว่าลูกจะอยู่ในความดูแลของพระ สามารถมองเห็นความรอดไม่ว่าในตัวเอง ก็เหมือนกันถึงตาจะบอดมีความทุกข์มันจะผ่านไปได้ อยู่กับพระพระจะดูแล ในภรรยา หรือในชีวิตลูกชายของตน มองเห็นปัญหาและความทุกข์อย่าง ปล่อยวางได้ เขารู้แล้วว่าต่อไปนี้เขายังเป็นคน ธรรมดา ที่พระ เปิดโอกาสให้อิสระเสรี ที่จะ คิดเองทำเองแล้ว พลาดได้อ่อนแอได้ ทำผิดได้เสมอ พี่น้องคนเราเนี่ย เป็นโชคดีนะที่พระให้เรา เหมือนอยู่ในบ้านทำผิดหกล้มทำแก้วแตกทำชามแตกทำให้นู่นหล่น ดื้อบ้างขัดใจพ่อแม่บ้างพ่อแม่ไม่ได้บังคับเรา พระไม่ได้บังคับเราเราดื้อได้ เราอยากทำอย่างโน้นอย่างนี้ได้ ฉะนั้นเมื่อเวลาเราอยากทำอะไรเราอ่อนแอทำผิดได้เสมอ เขา เมื่อทำอะไรไปก็ยินดีรับผลของมัน ไม่ต้องไปกังวลพระก็อยู่กับเราเสมอเราก็อยู่กับพระเสมอแล้วเราก็รับผลของมัน ชีวิต มีปัญหา108ได้เสมอ เขาตาบอดได้ มีปัญหาได้เพราะตาบอดเป็นทุกข์ทำมาหากินลำบาก แต่ยังอยู่กับพระ นี่ตัวเขา ภรรยาของเขาหรือที่เขาไปว่าว่าไปขโมยแพะมา ไม่เป็นไร ภรรยาอาจจะไปขโมยแพะ ของใครมาก็ได้ แต่ก็แค่เตือน ไม่ต้องไปด่าไปว่า ด้วยการตำหนิ อย่าง รุนแรงเกลียดชัง ไม่รู้ตัว คนเราที่อยู่กับเรา ไม่ต้องไป คอยมองว่าเขาจะผิดไม่ผิด เขาสามารถเลยเปิดโอกาสให้เขาเลยเหมือนที่พระเปิดโอกาสให้เราเปิดโอกาสให้เขาทำผิดได้ แต่เรา ช่วยเขา ให้เขาเรียนรู้ เราต้องไม่ไปเกลียดเขา ว่าเขาเสียหายหาย เขามีโอกาสกลับตัวได้ เรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกอย่างในชีวิต ชีวิตผ่อนคลายนะพี่น้อง อยู่กับคน ถึงอย่างไร เขาก็ยังเป็นภรรยาของเรา ถึงอย่างไรเขาก็เป็นลูกน้องเรา เป็นคนในบ้านเรา เป็นเพื่อนพี่น้องในสังคมกันกับเรา คิดอย่างนี้ก็ผ่อนคลายใช่ไหม หรือ ลูกของเขาที่แต่งงาน กับหญิงที่มีปัญหา แต่งงานมาแล้ว7 ครั้ง ยังไม่ทันจะอยู่กินสามีก็ตายทั้ง7 คนแล้ว พอมาแต่งงานกับ ลูกชาย ก็กังวล จะรอดไหมเนี่ย ตัวเองจะมีปัญหาไหมจะตายไหม ชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง เหมือนเราคอยระแวงว่า เฮ้ยเราไปทำงานที่นี่เดี๋ยวมันจะมีปัญหาไหมนะ วันนี้ออกไปจากบ้านจิ้งจกทักเอ๊ะมันจะมีปัญหาไหมนะเลยไม่ออก ลูกเราไปทำงานไปแต่งงานไปมีชีวิตเอ๊ะมันจะมีปัญหาไหมนะ ไม่กล้าออกไปใช้ชีวิตเพราะกลัวจะมีปัญหา กับต่างกัน ออกไปใช้ชีวิต ถึงจะมีปัญหาก็ไม่เป็นไร เพราะเรา แก้ปัญหาได้ เรามีวิธีที่พระจะช่วย ให้ปัญหาให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ให้ปัญหา มันเปลี่ยนเป็นความชื่นชมยินดีได้ มองเห็น โอกาสไม่กลัวชีวิต นะ เรามีลูกลูกเราไปแต่งงานกับหญิงที่มีปัญหา ถึงเวลาชีวิตมันต้องมีปัญหา จะต้องมีปัญหาก็ให้มันมีปัญหาไป ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย จะถึงขั้นหย่าร้างเลยก็ได้ ชีวิตเราจะตกงาน บวชเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชจะต้องมีปัญหาบางคนจะต้องสึก มีปัญหารุนแรง บางคนรู้ข่าวว่าตัวเองเป็นมะเร็งตกใจ รู้ข่าวเป็นนั่นเป็นนี่ตกใจ ไม่ต้อง พ่อมีกีตาร์ ถึงเวลากีตาร์ที่ใส่ปิกอัพเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นเครื่องไฟฟ้า ถึงเวลามันก็เสื่อม มันก็เล่นไม่ได้ติดขัด แรกๆพ่อก็ตกใจ เบื่อรำคาญต้องไปนั่งซ่อมไปนั่งเปลี่ยนอีกแล้ว สายกีตาร์เก่าอีกแล้ว เสียงเพี้ยนอีกแล้วต้องมานั่งตั้ง แรกๆก็รู้สึกว่าอยากให้กีตาร์มันดีเหมือนใหม่เสมอ แต่อยู่ไปอยู่ไปคิดแล้วมัน ทำให้เล่นดนตรีไม่มีความสุข หลังๆพ่อ มีปัญหาเดี๋ยวมันก็แก้ได้ เราก็ไปหาช่างซ่อม คลี่คลายผ่อนคลาย เป็นการพบพระ มีชีวิตสนิทกับพระ ใจสนิทกับพระ ใน เรื่องเล็กๆน้อยๆเราไปทำงานที่ไหนเราอยู่ที่ไหน จะต้องมีเรื่องทุกครั้งเดี๋ยวไม่ หนูไม่แมวไม่ แมงสาบ ไม่อาหารเสียบูดตู้เย็นพังเครื่องซักผ้าพัง ข้างบ้าน วุ่นวายจอดรถเกะกะ เพราะมันทำให้เราหงุดหงิดนะพี่น้อง ถ้าเรา ไม่ปล่อยวาง ไม่เชื่อมั่นว่า มันอาจจะแก้ปัญหาได้ มันแก้ไม่ได้มันก็ต้องอยู่อย่างนี้ก็ยอมรับมันไป ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่มีใครชอบความวุ่นวายหรอกพี่น้องพ่อก็ไม่ชอบ แต่ว่า เราจะอยู่อย่างอมทุกข์หรือจะอยู่ให้มันมีความสุข งั้นถึงเวลามันจะต้องมีปัญหาก็ ให้มันมีปัญหาไปไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย จะถึงขั้นหย่าร้าง ลูกไปแต่งงานกับหญิงที่ สามีตายตั้ง7 คนแล้ว ก็หย่าร้างก็ได้ แต่ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรนะพี่น้อง ทุกอย่างแก้ไขได้ มีทางออกเสมอ เพราะเรามีพระ สุดท้าย ถึงมันจะล้มยากเย็นแสนเข็ญแล้วเราจะต้องตาย ต้องโดนเขาเอาเปรียบ ก็อย่า ไปกังวลกับมัน เราจะผ่านมันไปได้ ถึงอย่างไรพ่อกับพี่น้องก็ยังอยู่กับพระ ในบ้านของพระอยู่ในโลกนี้เหมือนอยู่กับพระ นั่นแหละ คนที่เชื่อในพระ รู้สึกกับชีวิตของตัวอย่างนี้ ไม่ไปกังวล กับอะไรทั้งสิ้น ตั้งใจพยายามทำดีที่สุดเท่านั้น พยายาม วันนี้ทำได้แค่นี้เดี๋ยวมีปัญหาก็ไปจัดการ พรุ่งนี้ฝากไว้กับพระแล้วก็ค่อยๆไปวันนี้ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ถึงมันจะดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ยอมรับ ชีวิตจะต้องมีปัญหาหนักหนาสาหัสแค่ไหน ยินดีรับผลของมันยินดีรับมัน ยอมอดทนในความทุกข์ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เกิดมาจากความอ่อนด้อยของกันและกันของตัวเราและของคนอื่น เราไม่ต้องไปโทษตัวเองที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพ ไม่ได้ทำให้นั่นให้มันดีไม่ได้มองดูดีๆซะก่อนไม่ได้ระวังรู้อย่างนี้ไม่ต้องไปพูดรู้อย่างนี้นั่นซะก็ดีรู้อย่างไม่ต้องไปพูด เราติดความรู้สึกแบบนั้น ไม่น่าคบมันเลยรู้งี้ไม่ไปยุ่งกับมันดีกว่า ไม่โทษตัวเอง แล้วก็ไม่ไปโทษใครใดๆทั้งสิ้น เราต้องมีความสุขที่ได้เกิดมาและได้รักได้รู้จักผู้คน ได้ออกไปทำหน้าที่ ไม่ต้องไปรู้สึก ผิดหวังเสียดายที่ไม่น่าไปทำเลยไม่น่าไปคบเลยอย่าไปคิดอย่างนั้น เรา รู้อย่างสนิทใจ ใจเราสนิทกับพระแล้ว สนิทใจกับพระ มั่นใจเลยว่าพระ จะดูแลเรา และจะดูแลคนอื่น ทุกคน เสมอ